ฮะสมมติว่าตอนที่อยู่ในที่ทำงานเนี่ยแต่ละคนคงจะมีปัญหาอย่างนี้กันบ้างตรงที่ว่า
อ่า
อย่างช่วงบางช่วงเนี่ยก็จะมีซองกฐินซองผ้าป่ามาละ
อ๋อ
แต่อันนั้นก็คือผมก็ทำได้ผม ก็ให้ทานไปละความตระหนี่อย่างที่
อ่าฮะ
พุทธเจ้าท่านสอนมาละ
อ่าฮะอ่าฮะ
วางจิตละความตระหนี่แต่ผมก็จะออกตัวว่า ถ้าเป็นหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะผมขอดูก่อนนะอันนี้ทำถูกใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ถูก
เพราะว่าถ้าเผื่อเรา ไปมีส่วน ช่วยทำพิมพ์หนังสือแจกแต่หนังสือนั้นมันไม่ใช่เป็นพระพุทธวจนะมันมาจากคำแต่งใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นทำให้มหาชนนี่หมดสุขใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ ใช่ ถูกเนี่ยใช้พระสูตรใดใช้พระสูตรอนุตตริยะ6ประการ การสนับสนุนผู้เจ้าให้สนับสนุนตถาคตหรือสาวกของตถาคต การไปเห็นไปฟัง ไปศรัทธาไปศึกษา ไปบำรุง